สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันในวันที่ 27 เดือน 6 2025 พี่น้อง หลกกล้าเนาะ หลกกล้าถอนกล้าไว้ดำมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อแล้ว พังเบิ่งกล้าเฮาสิได้หลายส่ำใด หลกกล้ากันสองสี่ห้าคนพี่น้อง หลกสองคน มัดสองคน หลก แล้วก็ผู้หนึ่งทั้งหลกทั้งมัดเนาะ ห้าคน แล้วก็อีกคนหนึ่งมาแอบอยู่ คนพิเศษเพิ่นแอบอยู่ตอนนี้
มีคนมาแอบด้วยเหรอ
โดย ถอนกล้าพี่น้อง ถอนกล้าไว้ดำมื้ออื่น คันสิได้กล้าหลาย คันได้กล้า 150 นะ มื้ออื่นนะดำโลด ดำบ่หมดดอก คัน 100 นะบ่ดำ
ไม่พอบ่
บ่พอ มันกีบ
มันพอกระเทินบ่
เมื่อตานี้มันสิได้อยู่บ่ 100
ได้อยู่
บ่ชงลุงเอ้ย เออ แต่ว่า โอ้ ตานี้ก็มันก็สิบ่หมดดอก มื้อนี้เบิ่งเลย ตอนนี้ก็ 3 โมงครึ่ง 4 โมงแล้วบ่จัก
ไปจนปลายโตโน่ว่าเอาจนมิดเลย นั่น โตโน่ว่าเอาตั้งตะวันลับฟ้าเลย
หลกกล้าพี่น้อง หลกกล้า
นั่น โตโน่ว่างั้นแหละ
ไว้ดำเนาะ มา มาพี่น้อง หลกกล้านำกันเด้อ ม่วนๆ ใกล้แล้วแหละ จ้อจั้น จ้อจั้นสิแล้วแล้วแหละเนาะ กล้าเฮาก็ได้ ข้าวนาเฮาก็เนาะ ยังเหลือ 18 ไฮ่ จ้อจั้นเขาเลย กล้าก็หลกง่ายๆ พี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ถ่ายกันวัน
นี่เช้า หลกง่ายๆ เลย คนเตะเขาก็ โอ้ เช้าเอ้ย ยอม คิวก็ม่วน ดูเตะกันปึ้งปัง ปึ้งปังเลย
ทำยิ่งกว่านักบอลอีก
ยิ่งกว่านักบอลเฮ้ย เตะกันนั่น บ่ได้เตะกันเนาะ เตะกัน
เตะกันนะ เตะกัน
ปักตับเลย
เตะกันสนั่นเลยนี่หว่า
เอารถเป็นแผนกหลกกับมีคน
หมอขี้งอเนี่ย หมอขี้มัด กูมัดเป็นเด้
เออ
7 โมงก็ยังได้
กูมัดบ่เป็น
อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย แผนกของไผของลาวอีกได้ลุงเรากับผู้ย่างไปไกลๆไปปงผู้ ของเฮาใครอยู่มันตามหลังอยู่
เอามาใกล้ๆเราจะได้เตะง่ายหน่อย
มันมีน้ำเนาะ
มันมีน้ำเดี๋ยวเขาว่าเขาจะตามกันอีก
ของผม โอ้ได้ลายเลยเพิ่นเนาะได้เท่าไรแล้วจ้ามาช่วย ประมาณ20บ่
มาเช้า
บ่ทอของมาทิวแล้วมาก่อน
นั่น
โอ้ยเอาแล้ว
<laughs>
เอาเจ๊เจ๊เจ๊มา
แล้วเจ้าเป็นคนบอกว่าเจ้าชอบเจ้าจะมัดเองใช่เหรอ
เลือกเองเนาะ
บอกให้มาลุกไม่เอา
เขาสิเป็นคนมัดว่าทาง เป็นคนมัดก็จัดให้
ว่า จะลอง ไม่ใช่เจ้าว่าเจ้าจะลองมัดดูไม่ใช่เหรอหัด ฝึกประสบการณ์ไว้
โอ้
ถอนกล้าเราก็มีทุกท่านะพี่น้องเอ๋ย แล้วแต่คนชอบคนถนัด ชอบท่าไหนจัดเอาเลย
แล้วแต่ใครถนัด
ครับ
ตามถนัดใครเราเลย คันมีน้ำกับไข่แน่
ครับ
มันกับบ่มีขี้ดินขึ้นมาได้เนาะ
ได้แล้วสงสารคนเตะด้วยนะ
เล็บตะกี้เขาบ่เปิดน้ำใช่เนาะ
คนนี้สบายแล้วนี่
โดย ลกก็ง่ายคนมัด เตะก็ง่าย มีแต่ผู้ง่าย
จะได้ไวดิ
โดย
สงสารสาวเอ้ย เดี๋ยวจะเป็นลม
เมื่อยย้อนยังเมื่อยย้อนเตะค่ะ
สงสารผู้หญิงตาดำๆ
ไม่สงสารหนูเลย
ไอ้ตอนนี้แต่ว่าได้160นี่ก็มาแบ่งกันนะ
หุ่นบางร่างเล็ก
อะไรได้ร้อย
เอาแล้วได้ขาดงขาดีอะไร
เอาเลยข่าวดีนะมัน
น่าดูนะ
มันยัง160
อย่ามาอุบอิบนะ
เอื้อยมาเด้อ10 บาท
โน10อะไรจ่ายค่าน้ำหมดแล้ว ค่าน้ำก็80มันน่าจะ160แล้ว240แล้วนะ
มันเตะใส่ มันเตะใส่กระเป๋าผมนี่ เละหมดเลย
ผมไม่รู้นะผมไม่ได้เตะ
อ้วนเหรอ
เอ๋เบิ้งน่ะ
กระเป๋าใหม่
เปลี่ยนหมดแล้วเปลี่ยนหมดแล้ว ประมาณ สบายทำมันก่อนเว้ย
ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย
เหนื่อยค่ะ
ม่วน
เหนื่อย
ม่วนม่วน
คอยเว้นว่าเมื่อย
บอดิน กูลกน้ำม่วนกูเตะนะลำบาก
นี่ไงเปิดน้ำให้แล้วนี่รับรอง
โอ้ยลำบาก
ไม่ต้องย่านไม่ต้องย่าน
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมหมด
น้ำก็เหมือนเดิม
แสดงว่าเราได้เปรียบนะเปิดน้ำให้เราลกง่ายงั้นน่ะ ได้เปรียบหมดเลย
อ๋อ
นี่บอกเขาจะเตะมาฮอดพี่กับ
เปิดน้ำใส่ที่แรกมันกับบุโกด
เนาะ
อันนั้นยังบ่ได้ฮอดหม่องเด้
หน้าลบผลแค่นี้
เพราะมันไม่มีน้ำมันขึ้นเป็นแผ่น
นี่มัดก้าเอานี่เห็นบ่สาว
เนี่ย
ดำอยู่บ่
งามแล้ว
หับดำอยู่บ่
ทำอะไรให้มันดีเหมือนหน้าตานะอ้วน เออ ตาดีเหมือนหน้าตาหน่อยเขาบอก น่ะนั่นแหละ เดี๋ยวสโนยิ้มเลยบอกทำอะไรดีเหมือนหน้าตา
ไม่เกี่ยวกับเรื่องหน้าตาค่ะ
ทำอะไรมันดีเหมือนหน้าตาหน่อยเขาว่างั้นแหละ
หมดใหญ่ลูกใหญ่เอามั้ย
เก้ามา ไม่ได้นอน
จะมีน้ำแช่ไหมนะ
เอื้อย
เราจะย้ายมานี่ก็ได้เนาะ
มาถ่ายคลิปเอื้อยว่ะ
ยังเนาะ
โอ้ยกล้านะ
เขา ทำไมคนกลับมาเลย โอ้ตอนนี้สบายเลยบ่มีอันขี้ดินจักกี้
นี่
ดูถ่ายคลิปบ่ เออเป็นเงี้ยนะ
พักเลยบ่
หักเลยนี่นู่นละ
งานหูเกินเตะทางหน้าเด้อเด้อ
นี่ อยู่ได้มันก็เจ็บไปทางนั้นเลย เฮ้ยมันก็มาพิมพ์สิ เตะเข่าหันหน้าสิเตะมันสิ เตะเข่า
ไม่ไหวก็อย่างนี้ได้กินไข่ต้มแล้ว
เนื้อ
ผมนี่จะแสบไปเรื่อยๆวะ ถ้ามันหายแล้วนะ
นี่
น้ำมันเข้าบ่
น้ำมัน เอาบ่ได้ติดบ่เด่น
ปิดบ่
ติดตอนน้ำมันเข้าเนาะ
มันยิ่งจะแสบไปเรื่อยนี่
ถ้าไม่ไหวก็ ขึ้นพักได้
ไหวเรื่องนี้จิ๊บจิ๊บ แต่ว่ามันไปเร็วไม่ได้นะมันไม่คึกเหมือนเมื่อวานนะ
คอยไปลงเลย
มันคึกเหมือนเมื่อวานไม่ได้
ใช่แล้ว เพราะว่ามีตำหนิแล้ว
มีตำหนิมันกำเยอะไม่ได้ เรื่องงานเราไม่ถอยอยู่แล้วไม่มีปัญหา ถ้าไปได้นะ
ถ้าพอไปได้เนาะ
ครับ
เราไม่เคยกลัว
ใช่แล้วไม่กลัวแล้วเรื่องงานนะ
เห็นทางนี้เห็นทางนี้นั่งคอยนั่งคอย มันสิลบนั่งคอย นั่งไปนั่งไป ไม่ใช้บันนี้
สวัสดีป้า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 รุ่นสวัสดีจ้า
สวัสดีป้าลุงยัง สวัสดีป้าลุง
สวัสดีป้ารุ่นสวัสดีค่ะ
ว่า
หวาย
น่
สวัสดีป้าป้าป้ารุ่นสวัสดีป้าป้ารุ่น
มันมีห้วยด้วยมันมีห้วยด้วย มีแต่ห้วยน้องไม่มีเหรอ เออว่าแถวนี้ข้างบนนี้มันไม่ค่อยติดเท่าไหร่นี่
มันเริ่มมีน้ำเลยลูก
ครับ
เริ่มมีน้ำธรรมดา
มันเริ่มอาบแล้วด้วยเริ่มถึงแล้ว
ตอนแรกนะมันบ่มีน้ำเด้ก็แม่นเฮาเปลงน้ำใช่นะบ่เป็นปานนั้นดอก
ครับ
ทดสอบคนมัดเฉยๆ
ว่าจะ ยังดีเหมือนเดิมไหมงี้บอก
ใช่เลย
พี่โน่ล่ะ พี่โน่ก็หมดครึ่งตาคนเดียวแล้วนั่นน่ะโอ้แน่นอนว่ะคุณมือเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
บ่มีน้ำอีกเรื่องเขาจังบ่ลุก
น่า
เขามีมา
ไปไปไปดีปะปะปะรุ่น
ซึ่งคันโอ้ยมีเกาะ
ไปดอกมึงลูกมันลบเองอัน มันลบเองมัดเองดำเอง
แน่นอนนะพี่โน่เนาะ
เอาต่อไฟฝีมือมี
โอ้
แล้วพี่โน่
หมดแล้วหนึ่งตา
เก่งกว่าอ้วนอีกนั่นไงนะ
ดี
ชงเองกินเองเลย
ดีดีดี
ยังเขาไม่ได้ว่าเลยเจ้าเลย
เช็ดเองเลยเนาะ
ดีคือกันหนูเอ้ย แล้วมาจะบุเห่า
เออ ไปใช้มาก็บ่ได้เฮาเลย
แล้วก่อนมึงบ่เป็นคน มาจะเห็นมึง
อือ
เห่าแล้วมึงเห็น
เดี๋ยวดิมันยังบ่เฮา มันยากอีกที
เฮ้ยมึงก็บ่
โอ้เฮาก็ลุกไวพอแล้วเนาะลุงเนาะ เครื่องตา
โอ้ อะไร
เออสบายดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่กระมองแล้วน่ะนั่นกล้องแล้วน่ะ
โอ้
สวัสดีป้าป้ารุ่นสวัสดีป้าป้ารุ่น
บัดเอ้ยสบายดีปัด
มาตรงนี้
สวัสดีค่ะ
เออสบายดีกับโบ
มันมีน้ำพอนั่นน่ะคักเนาะ
ครับ
นี่มาเห็ดไหม
ห่างมันฟูอยู่ นี่แถวนี้บ่ได้มี
นี่
ป้าป้ารุ่น
ดินบ่ขึ้นได้นี่ พอดีคักนึงเว้ย
เอาแค่พอดีแฉะๆนิดหน่อยอ่ะ
โดย
ดอกเงาเบิดละบ
น้ำเลีย
ครับ
่
แล้วเรียมันจะได้ไม่มันดึงมาแต่รากมันมาไม่ติดอันนั้น
ๆโดย
มาก ตัดทำได้ป่ะ
นี่จะตอบกันว่า
เพื่อนเราว่านะ หาแล้ว มาแล้ว
มาโน่น่าจะปีโป้ปูกระปูแต่
มาเห็นยังอีก
อืม
มาเลย
น่า สวัสดีพี่ป้าลุง น่า แน่นอนเว้ย
ยัง
สบายดี
คิวบอกว่าตอนนี้ไม่ไหว
บายดีป้าป้าดุนคิวบายดีป้าดุน
เงียบแล้วนะ
คิวบอกว่าไม่ไหวแล้ว
คิวเงียบแล้วนะ แสดงว่าใช้ได้นะเงียบแล้วนะ
เงียบแล้ว
เดี๋ยวบอกให้มาลบมาเจ้า
มาได้ยังเอ้ย ได้หอดเท้าแล้ว เท้าเดียว เรื่องของคือข้าว มาได้เลยนะ เดี๋ยวก็เบิ่งว่าเจ๊กองเจ๊กอง เจ๊มาเจ้า
โอ้หนอนก็เยอะ หนอนเขียวนี่ นี่ตัวเป้งๆเลยจริง
พอดี ทอดกรอบเลย
ทำคือดูสิ
จะลุกหน่อยมันหนามันตรงกันที่เลย ลุกมันตรงหนามันโผล่เลย อะไรช่วงนี้ไม่ได้ตัดนะ
คันสมมุติว่าได้มาแล้ว เอาน้ำมาเด้อ คักขนาดพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ม่วนแฮง ม่วนแฮง สบายดี
สวัสดีครับ